ช่วง Smile Challenge ท้ายิงฟันประชันยิ้ม
กับพบกับท็อปนะฮะกับ Smile Challenge ภารกิจท้ายิงฟันประชันยิ้มโดย Close Up White Now นะครับ ขอดูโจทย์ของเราเลยดีกว่าฮะ โจทย์ของเราในวันนี้นะครับ หนุ่มในเครื่องแบบกับสาวหุ่นนางแบบ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเจอหนุ่มในเครื่องแบบแล้วนะฮะ เออผมมาทำภารกิจ Smile Challenge ครับท้ายิงฟันประชันยิ้ม ให้พี่เนี่ยไปเอ่อแสดงรอยยิ้มนะครับในตู้วัดรอยยิ้ม โอ้โห ขอบคุณพี่มากเลยนะฮะ ผมว่าผมเจอแล้วโทษนะฮะ พอดีว่าไม่ทราบว่าพี่จะพอจะมีเวลาว่างมาทำภารกิจกับผมหรือเปล่าฮะ โอเค ผมก็ได้หนุ่มในเครื่องแบบกับสาวหุ่นนางแบบมาเล่นภารกิจ Smile Challenge ของเราแล้วนะครับ กติกาจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ภารกิจ Smile Challenge ท้ายิงฟันประชันยิ้ม โดย Close Up White Now ภารกิจที่จะตามหาคนที่ยิ้มได้สวยที่สุด โดยผู้ท้าชิงรอยยิ้มทั้งสองคน ต้องมาประชันยิ้มใน Booth Smile Challenge เครื่องวัดรอยยิ้ม ซึ่งผู้ท้าชิงรอยยิ้มทั้งสองคน มีโอกาสยิ้มคนละสามครั้ง โดยเลือกครั้งที่ได้คะแนนสูงสุด ใครทำคะแนนได้สูงกว่า ยิ้มรับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท พร้อมกับ Close Up White Now ส่วนใครที่คะแนนน้อยกว่า ก็รับ Close Up White Now ไปใช้ให้ฟันขาววิ้งทันทีที่ใช้กันไปเลย เอาละครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างสาวหุ่นนางแบบกับหนุ่มในเครื่องแบบนะครับเรามาดูกันว่าสาวหุ่นสะอวดสะองแบบนี้เนี่ยเมื่อมาเจอกับพี่หนุ่มในเครื่องแบบใครจะเป็นฝ่ายชนะไปเริ่มกันที่ยกที่หนึ่งเลยนะครับสาวหุ่นนางแบบก็เรียกว่ายังคงขวยเขินและก็ยิ้มหวานเล็กๆนะครับยกแรกคะแนนเป็นยังไงครับ สาวหุ่นนางแบบนะฮะคะแนนอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับส่วนพี่หนุ่มในเครื่องแบบก็ได้คะแนนไปเพียงแค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับไม่เป็นไรนะฮะยังมีอีกสองยกให้สู้กันต่อไปครับยกที่สองเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับสาวหุ่นนางแบบพยายามจะทำคะแนนพุ่งขึ้นไปแซงขึ้นไปให้ได้มากที่สุดนะครับก็เลยทำท่าแอ๊บแบ๊วยิ้มหวานแบบนี้แหละครับ คะแนนออกมาจะเป็นยังไงฮะสาวหุ่นนางแบบได้คะแนนพุ่งไปถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับส่วนพี่หนุ่มในเครื่องแบบยังคงอยู่เพียงแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นยกสุดท้ายครับเรามาดูกันว่าคะแนนเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นได้หรือเปล่า สาวหุ่นนางแบบคะแนนยังคงพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องครับพุ่งไปอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ส่วนพี่หนุ่มในเครื่องแบบยิ้มแบบนี้คะแนนมันก็ไม่พุ่งสิครับพี่ยังคงอยู่แค่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นสรุปแล้วนะครับสาวหุ่นนางแบบก็ชนะกันไปด้วยคะแนน แปดสิบสี่ต่อ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับก็รับของรางวัลจากทางรายการไปเลยครับ
อ่ะสำหรับผู้ชนะของเรานะฮะได้รับเงินรางวัลครับ หนึ่งพัน บาทนะฮะรวมถึง Close Up White Now ด้วยนะครับ ที่ในเครื่องแบบนะฮะเราก็มี Close Up White Now ฟันขาววิ้งทันทีที่ใช้มอบให้เช่นเดียวกันครับผมนี่